อ่าฮะสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Command Conquer Generals Zero Hour ในคลิปที่ ยี่สิบแปด นะครับผมกับการดวลกองทัพรถถังของจีนล้วนทั้งแมปนะครับก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดุเดือดมากทีเดียวดุเดือดทั้งกองทัพรถถังและก็ดุเดือดทั้งแมปด้วยนะครับในแมปเนี้ย ก็จะเป็นอะไรคล้ายๆกับที่เล่นผ่านๆมานะครับก็คือ มีเส้นทางการบุกค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องปวดหัวในการป้องกันหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมยังไงมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่มันตีกันเองบ้างแหละเราค่อยแยมทีหลังก็ได้มั้งตรงนี้ ก็ คิดว่าใครช่วงชิงโอกาสก่อนก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะได้นะผมคิดว่า แท้ง เป็นสายที่ถือว่าประมาทไม่ได้นะถ้าเกิดมันหลุดเข้ามาได้นี่เละเลยนะจริงๆอย่าปล่อยให้ศัตรูหลุดเข้ามาเด็ดขาดไม่งั้นนะพินาศแน่ๆโอเคนะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยปึ๊บ อยู่ตรงขวา ริมด้านขวาเหรอ
We have big plans.
ก็อย่างที่บอกนะครับผม มันจะมีทางบุกทั้งหมดสี่ทางที่เท่าที่ผมเห็น ปึ๊บตรงนี้ ลงเก็บกล่องอยู่ด้านหลังแล้วก็มีตรงนี้อีกลงนึงแล้วก็เส้นทางบุกเนี่ย ตรงข้างบนเนี่ยน่าเป็นห่วงหน่อย
Building the Chinese
มันเป็นเส้นทางที่ น่าอย่างที่บอกแหละ บอกแล้วก็คือดูเดือดทั้งกองทัพทั้งแมปด้วย ข้างบนเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงใช่ไหม
Real
ก็คือมัน มันเป็นเส้นทางที่แบบอยู่ใกล้ฐานศัตรูมาก
We will live in prosperity.
แต่ อยู่ไกลจากฐานเราอ่ะ
Build orders complete.
น่าจะป้องกันได้ลำบากหน่อยนะผมว่าอย่างนั้นแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ฟ้าฟ้าผ่าดุเดือดจริงๆรอบนี้
Let's take a look. Let's pick up some goods. It will look
ไอ้ข้างบนเนี่ยผมรีบส่งรถไถไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ทันไง คนตรงนี้ก็เช่นกัน ต้องรีบอ่ะ ผมเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะส่วนสองทางเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอารถถังมากองกันด้านหน้านี้ก่อน ก็คือ รีบเอามาก่อนเลยอ่ะ ปึ๊บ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 
Building is complete. It will look real nice when
แล้วก็ลงนี้ผมขออัปเกรด Gatling Gatling Cannon ไปก่อนนะครับเพิ่ม damage ไปด้วยในตัว ส่วนฝั่งนี้ก็เก็บ เก็บเงินไป แล้วก็ตรงนี้เตรียมสร้างบังเกอร์ก่อนให้ให้ไวเลยนะจริงๆ ให้เร็วเลย นี่คืองานงานด่วนมากๆลงมา เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกเพราะเดี๋ยวยังยังมีตรงกลางอีกนะตรงกลางก็ต้องป้องกันเหมือนกัน ไม่ใช่ง่ายนะจริงๆยอมรับเลยรอบเนี้ย
Let's build.
แต่ก็ต้องมีปืนแกตลิงด้วยเหมือนกัน นะครับบางที แค่บังเกอร์อย่างเดียวก็คงไม่พอ ไม่เพียงพอ มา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  มีหน้าที่ตรงนี้อยู่ต้องป้องกันอีก เสร็จหรือยังวะเนี่ยเหลือสองคันโอเค เร่งมือหน่อยช่วยเร่งมือหน่อยอัปเกรด autoloader แล้วก็ speaker tower ไปด้วยตัว ต้องเร่งมือทำเวลาหน่อยวะ ฝั่งนี้รีบๆหน่อยเร็วรีบๆวิ่งหน่อยเร็ว กลัวจะไม่ทันนะสิ บอกตามตรงว่าโคตรรีบอะ กลัวไม่ทันจริงๆนะ แล้วก็แฮกเกอร์แปดคน ฝั่งนี้เข้าไป หมดแล้วตังหมดแล้วหมดอย่างรวดเร็วเลย ลงมา ฝั่งนี้เสร็จยังวะมามามา ขอบังเกอร์ให้ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้แม่งไม่มีเลยเลยเนี่ยโล่งโจ้ง รวบรวม วิ่งมา ด้านหน้านี้เลย ปึ๊บปึ๊บ มาปึ๊บปึ๊บโอเค ฝั่งนี้น่าจะพอไว้วางใจได้บ้างละปืน Gatling Cannon นี่ผมเอา อันเดียวพอไหมเนี่ย จริงๆอยากได้สักสองอันนะประกบคู่กันแต่แบบ เอาตามจริงผมก็ไม่ค่อยอยากซื้อเยอะโอ้โห โอ้โหพี่รีบแบบพี่ ยิงมันปังปังปัง อัปเกรด autoloader เสร็จพอดี ยิงเพิ่มเป็นสามช็อตนี่ถือว่าเป็น นี่ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะเนี่ยในการเล่นสายแทง โอ้โอโอ้โอ โอ้โอระวังนะด้านล่างนะระวังนะ ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ
Nice location.
ขอเอาพี่เบิ้มมาหน่อยได้สิพี่เบิ้มเนี่ย Emperor เนี่ย แล้วก็ อี ซี เอ็ม ก็ต้องมีเหมือนกัน เป็นตัวที่ช่วยหยุดศัตรูไว้ได้ชั่วคราว บางทีแบบมันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มรู้สึกกันแล้วใช่ไหม มา มาทุกทิศทุกทางทุกด้านเลยจริงๆ พี่เบิ้มมายังอะพี่เบิ้มอะเสร็จยังไกลแล้วเนาะออกมา
Are you ready? Are you ready?
สำหรับสายเนี้ย มันก็จริงอยู่ที่ว่าพี่เบิ้มแข็งแกร่งกว่า แล้วก็แบบมีระยะการโจมตีที่แรงกว่าแล้วก็ยิงแรงกว่าด้วยมั้งแต่ว่า บางทีพี่เบิ้มก็ไม่ใช่ทั้งหมด นะเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเกิดเอา Battle Master เยอะๆลุมพี่เบิ้มพี่เบิ้มก็ไม่ไหวเหมือนกัน น่าจะประมาณนี้ ยังไงผมก็ต้องเน้น Battle Master ไว้ก่อน เพราะว่าโดยรวมๆแล้วมันน่าจะแรงกว่าเนาะ เน้นรุมเน้นรุม แล้วก็เน้นความมันสุดยอดมากๆโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นไม่ต้องผ่าบ่อยก็ได้
We will live in
กลัวจะค้างนะไม่ใช่เลยหรอก
China has been generous.
โอเคเนาะ จัดมาเพิ่มหน่อยปึ๊บปึ๊บ อืมบอกอย่างที่บอกแหละต้องเน้น Battle Master ไว้พี่เบิ้มสองคันพอไม่ต้องเยอะ ตอนนี้สีเหลืองเริ่มมาแล้วนะ มันเริ่มจะมาแล้ว สีชมพูล่ะโอ้โหมันอยู่กันเป็นดงเลยวะ นี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็เริ่มมาแล้ว ตรงกลางตรงกลางยิงมันเลยบึ้มบึ้ม อัปเกรด Nationalism หน่อยเพิ่มความเร็วการโจมตี ออกมา ส่วนใหญ่ก็อัปเกรดไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ น่าจะพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีจริงๆก็ต้องอัปเกรด Uranium Shell นะครับก็คือเพิ่มความ แรง
Congratulations, General. You have been promoted.
เอ๊ะทำไมมันไปทางนั้น มันน่าจะมาหาเราอุ้ยไม่น่าพูดเลย พูดปุ๊บมาเลย ขึ้นไปข้างบน มันมาละข้างบนข้างบน แต่คงไม่ต้องแล้วมั้งแค่บังเกอร์ก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ก็อย่า
Congratulations, General. You have been promoted.
ประมาทนะจริงๆลงมาด้านล่างดีกว่าโอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วนี่ไง ยิงมันหยุดเบรกเอาไว้ อย่าขัดขืน
We will live in prosperity.
Congratulations, General. You have been promoted.
อ่าส่วนไอ้แต้มเนี้ยผมเท่าที่ผมคิดคิดดูนะ อาจจะต้องสละแต้มบางอย่างเพราะผมจะเล่นแบบเน้นรถถังจริงๆ ประมาณนี้เหมือนเหมือนตอนที่ผมเล่นเป็นสายอินแฟนทรีอ่ะก็จะประมาณแนวๆนั้นเลย เชิบเชิบเชิบ ข้างบนผมซื้อรถนี้ครบอยู่เนาะโอเค
Let's build.
ยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมฝั่งนี้
We will live in prosperity.
ฝั่งข้างบนนี่เป็นห่วงมากเลยนะเพราะ ถ้าเกิดโดนบุกทะลวงเข้ามาคงจะป้องกันไม่ทันอะ
No system is safe. No system is safe.
แฮกเกอร์ก็ต้องเตรียมเพิ่มหน่อยเพราะเราก็ต้องการเงินค่อนข้างมากเนอะแล้วแฮกเกอร์ของ สายแท้งนี่แพงซะด้วยสิ นั่นแน่มีการแอบเอาคนมาเหมือนกันก็ดีเลยที่ตั้งปืน Gatling ไว้ด้วย ออกมาออกมาไม่ต้องเข้าแถวอย่าไปมัวเข้าแถว
No system.
โอ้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 ย ตอนนี้สีชมพู โดนลุมแล้ว ผมเอาตะบึ้มตะบึ้มเคลียร์บังเกอร์ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิด ผมมองว่าถ้าเกิดเคลียร์บังเกอร์ได้เนี่ย ทะลวงได้หมดแน่ มั้งนะ คาดว่างั้น
No system is safe.
มามามาเดินหน้ามาเดินหน้ามา
Uplink cables ready.
แต่ก็ฝั่งนี้หลบไป
I build for China.
ขอยืมคันหนึ่งสิ ยืมสร้างนิวเคลียร์หน่อย
Look real nice when it's done.
ต้องเตรียมตัวจัดได้แล้ว อย่าช้า เพราะถ้า ศัตรูสร้างก่อน
Congratulations, General. You have been promoted.
เราก็ต้องแบบ นะ บุกหัวจนฝา หน้าเดินลุยไปเลย อยู่กันเป็นฝูงอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัว ตายตายยิงให้มันตายให้หมด โอ้โหโอ้โหแต่ก็ยังยัง อยู่กันค่อนข้างหนาแน่น ตอนนี้ก็สีชมพูเหมือนกันใช่ไหม แล้วสีมันคล้ายๆกันชมพูชมพูกับม่วงเนี่ย
Enemy blockade.
ผมกลัวจะมองผิดเหลือเกินว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่เบิ้มนี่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 
Unit lost.
อย่างที่บอกเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย พี่เบิ้มต้องระวังนะพี่เบิ้มเนี่ย พี่เบิ้มเนี่ยถ้าเกิดเจอ Battle Master ลุมก็จะเป็นอย่างสภาพอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละ ปังตายอ่ะ ไม่ต้องสร้างแล้ว โอ้ยพี่เบิ้มแต่พี่เบิ้มมันมันดีอย่างคือมันเหยียบได้ไง ลุยไปเลยปัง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 เออเรามีสาม shot autoloader อยู่ไม่ต้องกลัว แต่ศัตรูก็คงมีเหมือนกันแหละ อันนี้สีม่วงใช่ไหมเนี่ย ม่วงหรือชมพูวะช่างมันหัวเถอะ ฆ่ามันให้ได้ก็พอละ และไอ้คันนี้อย่าอย่าแตกแถวสิ โอ้ยดูเดือดจริงๆรอบนี้ดูเดือดจริงๆปึ๊บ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 
Unit lost.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเต็มที่อัปเกรด ยูเรเนียมเชลส์นี่แหละที่โลกเราต้องการ ตอนนี้ผมคิดว่าผมคงกวาดสีชมพูได้แล้ว แล้วสีเหลือง โอ้ไหวไหมเนี่ยสีเหลืองเนี่ยไหวไหมเนี่ย รู้สึกเริ่มเป็นห่วงขึ้นมานิดๆแล้ว ไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ้มันยังเหลือกันอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Unit lost.
อีเบอร์มาช่วยกันเสริมหน่อยเร็ว จัดการฐานใหญ่ก่อน
Discovered an enemy Black Lotus.
เพราะถ้าเกิด มันเอาพวก เครื่องบินทิ้งระเบิดอะไรงี้มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือผมสละ artillery barrage ขั้นสามเลยเนี่ยจริงๆบางทีก็ต้องยอมอ่ะเพราะถ้าเกิดเล่นสายนี้มัน นะมัน ก็ต้องมี
Unit lost.
ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างโอ้โหเยอะเหลือเกินยิงคนก่อน Gatling ยิงคนก่อนเออเดี๋ยวที่เหลือรถเก็บเอง เดี๋ยวที่เหลือเราจัดการเอง ไม่นะ ผม ผมเห็นอนาคตแล้ว
Unit lost. Warning, a nuclear missile silo has been detected.
ผมเห็นอนาคตแล้ว Battle Master มันเยอะกว่า โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว ทัพนั้นน่ะ มาไม่ถึงสักทีวะเฮ้ย เร็ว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 ตรงนั้นน่ะ อย่าอย่ายุ่งสีเหลืองอย่ายุ่ง <laughs> ตรงนี้
Unit lost.
เออเรายังมีธุระกับฝั่งนี้อยู่ โอ้โห จัดการซะ เอออย่างน้อยเหลือพี่เบิ้มคันนึงก็ยังดีอะ ดีกว่าหายหมดอะ แฮกเกอร์เอาให้ครบทีมนะครับตอนนี้ ปึ๊บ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 
We have discovered an enemy Black Lotus.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แบล็กโลตัสเจ๊ยังจะมาอีกเหรอ ตอนนี้ผม หยุดสีชมพูไปได้แล้ว ตอนนี้ รู้สึกว่าสีสีเหลืองกับสีม่วงมันจะไม่ตีกันเองมั้งเนี่ย ถ้ากว่าผมก็โดนลุมอยู่คนเดียวสิวะ โอเค ก็ถ้าจะบู๊แม่งก็คงบู๊กันตรงกลางเนี่ยแหละ
Unit lost.
โอ้ย จะหนีไปไหน จะไปไหน มาสู้กัน เออไม่ต้องหนี สู้กัน เนี่ยมันเตรียมจะมาบุกข้างล่างผมใช่ไหมเนี่ยผมรู้เลยเนี่ย รีบดักก่อนรีบดักก่อนสีเลยยิงแม่งทิ้งหมดแล้วตอนเนี้ย
I am in.
ตรงกลางตรงกลางโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 แล้วเริ่มมาเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เออมาช่วยซ้ำให้
I am in control.
ข้างล่างนี่ยังยังอยู่ด้วยนั่นน่ะ จริงๆยังไม่ตายสนิทนะ ถือว่ายังไม่ตายสนิทนะอัปเกรด นิวเคลียร์แทงไปเลยได้วิ่งเร็วๆ หน่อย
What do you need?
ปังปังปังนี่ ตายซะ ข้างหลัง
I am
โอ้ยผมว่าผมต้องแบ่งเป็นสองทัพแล้วล่ะ
take care of
ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
that all.
ทัพเนี้ยต้องเอาไว้กันสีม่วงก่อนไหม
We have discovered an enemy Black Lotus.
โอ้โอ
We have big plans.
โอ้โห โคตรใจกล้ามาลงตรงนี้เลยเหรอนี่ไง
China. Hmm, let's take a look. Of course.
อะไรเนี่ยยังยังยังวุ่นวายอยู่นะตอนนี้ยังยังวุ่นวายอยู่
I
โอ้ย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 สีม่วงเอ้ยสีชมพูไปแล้ว สีชมพูตายแล้วเรียบร้อย
Unit lost.
ทีนี้ก็ต้องมาป้องกันสีม่วงแทนละใช่ไหมข้างบน
Will be over soon.
ข้างล่างเป็นไงช่างหัวมันเถอะ
We will live in prosperity.
เฮ้ยรถไถไม่ต้องไม่ต้องรถไถอย่ายุ่ง
Big plans.
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งตรงนี้ออกมา Emperor สองคัน ฮึบ ฮึบ
Unit lost.
อืมจัดให้เต็มที่กองทัพ นี้
We have discovered an enemy Black Lotus.
เอ้ยอย่า ปล่อยให้แกตลิงอยู่ตามลำพังสิ อันตรายอันตราย โอ้โห
This better be good.
สภาพเราเนาะ ผมต้องเล่นสีเหลืองก่อนแล้วล่ะ
Are you
โอ้โอ
Are you
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
extra large?
ตรงนี้มีเศษเหลือไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นแล้ว น่าจะหมดแล้วล่ะถ้างั้นเดี๋ยวเตรียมเข้าฝั่งนี้เลย
Need extra large.
เนี่ย
Unit lost.
เสียเงินเสีย ทองค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนอะตรงเนี้ย
Warning, a nuclear missile site has been detected.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงคนก่อนอือหือไม่ทันนะ อี ซี เอ็ม ไปอยู่ไหนหมดวะ ยิงไอ้บ้านี่ก่อนเออตาย
Gatling cannon is ready.
ฟึบฟึบฟึบตรงนี้ยังอืมมีรถค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ ข้างหน้าสิ่งที่ต้องเคลียร์ก็น่าจะเป็นบังเกอร์นี่แหละ เดี๋ยวผมขอตัดกำลังก่อนได้ไหม ไฟดับอยู่ปะไม่ได้ดับนี่ทั้งก็ต้องโปรยแถวๆนี้ไปแล้วก็ตรงนี้ตึมบึมตึมบึม อะไรอะไรมาทำไมโอ้ยนิวเคลียร์สีม่วงสีม่วงก็มีเหรอ เฮ้ย จะเยอะไปไหน ตอนนี้โรงเก็บ โรงเก็บกล่องเราว่างงานแล้วเนี่ย ที่เหลือในการหาเงินต้องพึ่งแฮกเกอร์อย่างเดียวละ
Let's build.
เตรียมตัวบุกหน้าเดิน เดี๋ยวนะ ขอกำลังเสริมหน่อย รอคำสั่ง
What do you need?
Our nuclear missile is ready, General.
เฮ้ยยังไม่ได้ติดตั้งแกตลิงด้วยตายแล้ว ลืมเผื่อตังไว้ นิดหน่อย
Unit lost.
แล้วนี่คืออะไร โอ้ย โอ้ยโอ้ยรีบซ่อมด่วนเลยรีบซ่อมด่วนเลย เฮ้ยหน้าเดินรีบข้ามก่อนดิ โอ้โห ดึงมันออกมาเอามันออกมา หลบหน่อยหลบหน่อยล้มใส่มัน
Unit lost.
ตุ้ม นั่นแหละแล้วนี่อะไรอืมดับหมดเลย มันผู้ใดบังอาจ
I will crush.
มารวมทัพกันหน่อยสิ
What do you need?
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าให้รู้นะว่าใครอ่ะแต่ก็น่าจะเป็น
Extra large.
ก็คงใช่อ่ะ สี
Extra large.
สีเหลืองแหละ มีฐานเดียวที่มันมาตอดเราอยู่อยู่อยู่เรื่อยๆอ่ะ โอเคหน้าเดิน
Our nuclear missile is ready, General.
ฆ่ามันให้ตายให้หมดเลย นิวเคลียร์ใช่ไหม จัดให้หนึ่ง
We have launched our nuclear missile.
ลูก
Unit lost.
โอ้โหมี Gatling ไหมเนี่ย รถ Gatling มีบ้างไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยไม่มีเลยหรือ โอ้มีแต่ตรงพี่เบิ้ม พี่เบิ้มขยับมาหน่อยเร็ว นู่นนู่นนู่นข้างบนเนี่ยรีบไปเคลียร์ก่อนเหลือไม่ถึงนาทีแล้วเร็ว
I will crush. I am in control.
โอ้ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็วุ่นวุ่น กำลังวุ่นวุ่นอยู่ไม่ไม่ได้ว่างดูข้างบนเลย อย่า เพิ่งยุ่งเต โอ้แล้วตรงนี้มันมันดองกองกำลังไว้ในบ้านทั้งนั้นเลยอ่ะ ยิงมันเลยเอาพี่เบิ้มออกไปก่อน โอ้แล้วผมก็ดันไปอัพไอ้นี่แล้วด้วยสิ nuclear tank ระเบิดทีมันโดนไป โดนทั้งกองเลย
Unit lost.
เออไป ตายยังตรงนี้ตายยัง โอ้ยกวาดให้หน่อยสิตรงนั้นน่ะ บังเกอร์นั่นน่ะ โอเคไหมจ๊ะ
We have big plans.
ปึ๊บปึ๊บ ขอเพิ่มอีกกำลังเสริม เดี๋ยวมารวมตัวกันเป็นกองทัพสุดท้าย จะบุกตรงไหนจะบุกบุกไปตรงไหนผมก็ยังไม่ได้คิดไว้อะซื้อไว้ก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน อะไรมันปิ้ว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 ลงมาเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่
I am here.
ฝั่งเบอร์สองนี่ฝากข้างบนด้วยนะฝากสีเหลืองด้วยเดี๋ยวตรงนี้เราจัดการเองกองทัพหลักของเรา ตาย เก็บฐานใหญ่ซะ ไอ้ฐานนั้นไปแล้วใช่ไหมดีฟีดแล้วใช่ไหมโอเค
I will crush.
สีเหลืองก็ไปแล้วเช่นกันเหลือสีม่วงละ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
Be good.
ผมไม่อยากให้มันขายก่อนอะเก็บรถไถไปก่อนสิ อย่ารีบยิงรถไถสิ
Is that
ว่ารถไถพังซะแล้ว ว่ายอมแพ้แน่เลยเนี่ย รถไถอย่าเพิ่งหนีนะ เฮ้ยโอเคผมขอเลี้ยงมันมันไว้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวฆ่าละใจเย็น อ๋อแต่ฝั่งนี้รถไถก็มีนี่หว่า เอาไว้เก็บเป็นสุดท้ายไหมหรือยังไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เกินใกล้เกิน ตายให้หมด
Be good.
โอ้โหแต่คนมันเริ่มจะใช้คนแทนแล้ว เนื่องจากว่าใช้รถสู้เราไม่ไหว
Discovered an enemy Black Lotus.
แบล็กโลตัสยังมีปัญญาสร้างได้อีกเลยเนี่ย โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เอาทัพสุดท้าย คงเท่านี้แล้วล่ะ นิวเคลียร์ไฟดับแล้วเรียบร้อย
Nothing in our way.
ดำปีเลยทีเดียว โอ้โหยังมีแอบมาข้างหลังด้วย ธรรมดาซะที่ไหนแล้วน่ะนะ มามากวาดฐานกันดีกว่า ไปให้หมด เบอร์หนึ่งกองทัพหลักหน้าเดิน เดี๋ยวเบอร์สามมาช่วยแล้ว กองทัพนี้เป็นกองกองทัพสุดท้ายที่จะซื้อแล้ว พอ เอาละหน้าเดิน เหลือกว่าตรงโซนนี้หมดก็เรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้โหเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเกมนะถ้าเกิดปล่อยให้รถถังเข้าฐานได้นะ เรียบร้อยอ่ะ แล้วถ้ายิ่งมาเยอะยิ่งยิ่งเละเร็วเท่านั้นอ่ะ ตายสิครับอย่างนี้ตายตายเกลี้ยง จัดตะบึ้มให้ดีไหม อับหลักเคลียร์นิวเคลียร์ออกไป ตะบึ้มหายไปแล้วเรียบร้อย อ่าถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากโอ้โหยังยังมีแอบสร้างออกมาได้อย่างนั้นน่ะ
I am in
สุดยอดจริงๆ มารวมตัวกันหน่อยสิ เบอร์สองโอ้ทัพนี้แม่งทัพใหญ่กว่าอีก ปังปังปัง โอ้ยตาย สุดท้ายแล้วล่ะไม่น่ามีเหลือละ หันหน้าเรายิงมัน อือเรียบร้อย ปิดฉากด้วยฟ้าผ่าเลยทีเดียว
We are victorious.
ถือว่าผมถือว่าสายนี้เล่นเล่นเล่นมันมากจริงๆเป็นสายหนึ่งที่เล่นได้แบบมันมากอ่ะก็คือแบบยิงกันอย่างเดียวจริงๆไม่ต้องมีแท็กติกอะไรมากเลยแท็กติกก็คือมีแค่แบบประมาณว่า เรียกว่าไงดีอ่ะ มันต้องแบบ แอบนิดแอบหน่อยแบบลักลอบเข้าฐานได้ปุ๊บจบเลยโอเคนะครับตามนี้เนาะ อ่ะโอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับด้วน China Tank ล้วนทั้งแมปเคลียร์ ไปอีกหนึ่งคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นการเล่น จี แอล เอ Demolition ล้วนทั้งแมปนะครับผมจะเล่นแมปไหนจะเป็นยังไงต่อก็รอดูกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย